รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มือนี้เป๊ปซี่เลย
Whappening.
Food Feed.
ถ้าพูดถึงเมนูที่เป็นที่นิยมแล้วก็มาแรงที่สุดตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้นะน็อตหนีไม่พ้นแฮมเบอร์เกอร์
ครับพี่ ถูกต้อง
สังเกตไหมว่าเราไปไหนนี่ก็มีแต่แฮมเบอร์เกอร์ร้านนี้ก็มีร้านไหนก็มีเพราะคนเนี่ยชอบที่จะไปถ่ายรูปกันแล้วก็ดูบรรยากาศของร้านที่แบบเท่นะมันเก๋อ่ะมันง่ายอ่ะ
ครับ ครับ ถูกต้องคือตอนนี้เนี่ยเบอร์เกอร์เนี่ยมีเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์ดำ
อืม
มินิเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ข้าว
อืม <laughs>
และเบอร์เกอร์อื่น ๆ อีกมากมาย
คือแบบทำได้หมดเนาะ
คือเรียกได้ว่าอะไรที่มันสามารถใส่เป็นไส้ตรงกลางแล้วมีขนมปังประกบเนี่ย ทุกร้าน create ออกมาคิดออกมาเพียบจริงๆ เยอะจริงๆครับ
ใช่เยอะไปหมดนะแต่ตอนนี้นะก็มีอีกหนึ่งเมนูที่สามารถมาตีเบอร์เกอร์ได้แล้วนะ
เฮ้ยเหรออะไรอะไรอะไร
ง่ายเหมือนกันนั่นก็คือฮอทดอกโอ้ยก็คือถือว่าฮอทดอกเนี่ยเป็น
อ๋อ
food truck อีกชนิดหนึ่งที่กำลังมาแรง
ครับ
ร้านไหนเนี่ยนะก็จะมี create ฮอทดอกหลายๆสไตล์ทำเหมือนเบอร์เกอร์เลยอย่างนั้นเลยคือที่ไหนมีก็ถือว่าเก๋แล้วก็อินมากๆตอนเนี้ย
ครับ เพราะฉะนั้นช่วง Food Feed วันนี้ครับผม เราเลยอยากจะนำเสนอ 2 ร้านฮอทดอก 2 ส่ไตล์ที่มาแรงเหลือเกินในตอนนี้
ใช
ร้านแรกอยู่ข้างหลังเราครับ เหลืองๆแบบนี้เนี่ยแหละ มาเป็นแบบ food truck เลย ชื่อร้านว่า Food Sauce เจ๋งขนาดไหนตามมาฮะ
Food Stop มา
เอ๊ะเดี๋ยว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 คุณติวครับ
โอ้ยคะ
คุณหมวย ทำงานก่อนครับ
อะไรคะอร่อยมากเลยค่ะน็อตค่ะ
โอ้โห
กระดาษไหมคะกระดาษ
งานกินเรื่องถนัดเลยนะครับแนะนำก่อนนี่คือพี่แพรนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่แพรสวัสดีครับ
พี่แพร
สวัสดี
ผม
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อดใจไม่ไหวค่ะขออนุญาตชิมก่อนเลย
อุ้ยตายแล้วแหมคนทำปลื้มใจเลย
อ๋อ
ค่ะ
ครับผมพี่แพรครับ พี่แพรประกอบอาชีพอะไรครับทำไมถึงจะต้องแต่งตัวแน่นขนาดนี้มาขายฮอทดอกครับผม
ใช่วันนี้แต่งตัวสวยมากเลยเนี่ย
แหมก็รู้ว่าน้องๆจะมาเยี่ยมใช่ไหมคะพี่ก็ไปทำงานมาคือจริงๆแล้วเนี่ยงานหลักของพี่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
นำเข้าเครื่องเสียงเขาผลิตจากประเทศเดนมาร์กก็เลยคิดว่าที่เดนมาร์กเนี่ยมีอะไรนะที่มันน่าสนใจอีก
ครับ
ค่ะ
ก็คือฮอทดอกค่ะฮอทดอกที่เดนมาร์กเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอาหารที่ใครไปเดนมาร์กต้องทานนะเพราะว่าไส้กรอกของเขาเนี่ยยาวเนี่ยนะคะไส้กรอกของฟูซ
อ๋อ อ๋อมันจะยาวทะลุออกมา
ยาว 21 เซนแล้วก็ กรอบหนังกรอบมาก
ครับผม
กรอบจริงค่ะ
เออ
confirm
อ๋อเห
ค่ะ
อร่อยมาก
รอขอลอง
ก็เลยคิดว่าเรามีจุดขายฮอทดอกของเราเนี่ยนะคะ
ฮะ
จะต้องอร่อยแล้วก็มีความแตกต่างค่ะ
อืม
ครับ
เลยตั้งชื่อ Food Stop เนี่ยขึ้นมา
อ๋อ
ก็เลยชื่อร้านว่า
ก็เลยเป็น Food Stop
Food Stop
Food Stop จุดจอดรับความอร่อย
ครับผม
อ่า
มาเข้าเรื่องของเราวันนี้ห ลักๆเราจะพูดถึง
Food Stop
Food Stop
ค่ะ
ค่ะภูมิใจนำเสนอ
ที่มาที่ไปไส้กรอกเมื่อกี้เรารู้แล้วว่ามาจากเดนมาร์กมี
ใช
อืม
เอกลักษณ์หรือว่าจุด่เด่นแล้วอื่นๆนะครับพี่เช่นรสชาติหรือว่าเมนูต่าง
เห็นมีหลากหลายมาก
ก็คือต้องบอกเลยค่ะที่น้องติวถือเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ชื่อ Danish hot dog
Danish hot dog
Danish hot dog เนี่ยเป็น signature ของที่นี่คือใคร
ๆอ่า
นี่เรากิน original นะคะ
ไม่เคยทาน ฮอทดอกของ Food Stop ต้องทาน Danish hot dog เพราะว่า
ค่ะ อืม
มันจะมีเห็นไหมคะเครื่องเคียง
เครื่องติวเห็นมีอะไรเล็กๆเต็มไป่หมดเลย
ที มีความแตกต่างจากฮอทดอกที่อื่นคือเราจะมีซอสสีเหลืองเนี่ยนะคะชื่อ
ค่ะ
ครับ
remoulade sauce เป็นซอสของเดนมาร์กนะคะ
มาโมเรลซอสค่ะ
จะออกเปรี้ยวๆหวานๆคล้ายๆ tartar sauce
แสดงว่าไปที่เดนมาร์กเนี่ยก็จะเจอแบบอย่างนี้เลย
สุดยอด
แบบอย่างนี้เลย
โอ
อ๋อเขาจะเป็นแบบอะ
ถูกต้อง
้
ไรที่เป็นรสชาติ original นิยมกันทั่วไป
ใช่ค่ะแล้วพอทานเข้าไปเนี่ยนะคะมันจะมีหลายรสชาติก็คือทั้ง
ค่ะ
กรอบเปรี้ยวเค็มหวาน
ใช่
แต่คุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะฮะว่าเดนมาร์กมีแคบหมูด้วยนะครับผม
<laughs> ไม่ใช
อันนี้
แคบหมู
่
มาจากไหนคะเนี่ย
ไม่ใช่
แคบหมู
แคบหมู
ไม่ใช่ค่ะคุณน้องค่ะเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังว่าอันนี้คือเป็นไฮไลท์แพรคิทเช่นคิดสูตรนะคะ
ครับพี่
นี่
ชื่อแซบด็อก
มาจากพี่แพร แซ่บ
แซบด็อกเนี่ยเป็นแจ่วใส่มายองเนส
อ๋อ อ๋อ น็อตก็เข้าใจว่าเอ๊ะเดนมาร์กมีแคบหมูด้วยวะ
ไม่แจ่วใส่มายองเนสอันเนี้ยนะคะก็คือมันจะได้เป็นอะไรที่แบบอ๋อไทยๆอีสานอีสานอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็เหมือนเป็นฟิวชั่นนะ create
ฟิวชั่น
ก็ทำอะไรให้มันแตกต่างค่ะเพราะว่าเรามี
ขึ้นมาใหม่ นี่
อ๋อ
สโลแกนว่า deliciously different
อ๋อ
ก็คือความอร่อย
เออ
ความต้องแตก
ที่แตกต่าง
แตกต่าง
ต่าง
ประมาณนั้นขอเชิญน้องทั้งสองขึ้นไปแล้วเดี๋ยวพี่จะสอนกรรมวิธีทำ Danish hot dog เดี๋ยวจะได้ลองว่าทำแล้วมันง่ายขนาดไหนอ่ะ
อ๋อ
ที่สำคัญอร่อยด้วย
อ่ะ ลองดูเดี๋ยวเชิญด้านบนเลยครับพี่แพร
เชิญเลยค่ะ
โอเค
ครับ
ไปเลย
ค่ะ ไส้กรอกเนี่ยมันต้องร้อนมากๆนะคะมันถึงจะอร่อย
ครับ
โหไส้กรอกยาวมาก
แล้วก็ใส่ให้อยู่ตรงกลางใช่ไหม
ยาวมาก
21 เซนติเมตรใช่ไหมครับ
คะ 21 เซนนะคะพี่วัดมาแล้ว
ค่ะ
อันนี้ชื่อ remoulade sauce มาจากเดนมาร์กนะคะ
โอ
เดนมาร์กเลย
จะเป็นซอ้สที่ออกเปรี้ยวๆหวานๆ
ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวลองทานกันดูแล้วกันนะฮะว่าฝีมือของพี่ติวกับพี่น็อตเนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไงครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ซอสอร่อยมากเข้ากับไส้กรอก
จริง ดีดีดี
พี่แพรคะแล้วถ้าใครดูเราอยู่เนี่ยแล้วอยากกินมากนี่วันนี้จะมาได้ที่ไหนบ้างคะ
ตอนนี้เดี๋ยวนี้ครับผม
อ๋อ วันนี้เนี่ยนะคะเราไปอีเวนต์เพราะว่ารถเราเนี่ยเคลื่อนที่ได้แล้วก็เสาร์อาทิตย์ที่เนี่ยนะคะ
อ่า ก็คือเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยแหละ
เสาร์อาทิตย์นี้นี่แหละอยู่ที่ลานข้างหน้าเซ็นค่ะเซ็นทรัลเวิลด์
ครับผม
ริมถนนพระราม 1
นะครับผมแต่ถ้าในวันปกติที่ไม่ได้มีอีเวนต์อะไร
จะจอดอยู่ที่นี่ค่ะ
มาเจอที่นี่
J Avenue
เจวานิวข้างหน้าเลย
ครับผมมาถึงเจอรถสีเหลืองๆมีแบบป้ายสัญลักษณ์แบบนี้ Food Stop
Food
ใช
อ่า
ตั้งแต่ 11 โมงถึง 1 ทุ่มทุกวันค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าพี่อยากจะแนะนำให้ผู้ที่ชมอยู่นะคะ
ผม
ติดตามในเพจของ Food Stop แล้วก็
ค่ะ
Instagram ค่ะ
ครับผม
ถ้าสมมุติเรามีงานล่วงหน้าเนี่ยเราก็จะโพสต์ค่ะ
ก็จะโพสต์ไว้ก่อน
ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ
โอเค
Food Stop Hot Dog แบบ Danish แบบนี้ครับ ขอบคุณพี่แพรครับ
เย้ขอบคุณ
ขอบคุณ
ผม
ค่ะ
มากค่ะ
กินต่อ
ผ่านไปแล้วหนึ่งร้านครับผม โอ้โห ทั้งอิ่มทั้งอร่อยมากๆเลยแต่แน่นอนว่าอัคนัททั้งทีเนี่ย
ใช่
จะมาร้านเดียวมันก็ไม่ใช่ ผมทำการบ้านมา
โอ้ย
มีอีกหนึ่งร้านที่
จริงเหรอ อยู่ไหนอยู่ไหนอะพาไปหน่อยดิปะ
ร้านนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆตรงนี้นั่นเอง อยู่แค่สุขุมวิท 53 เดี๋ยวเราเดินไปแป๊บเดียวก็ถึงครับพี่
เดินไปเหรอ
รถตู้ก็ได้ มีรถตู้นะ
เออช่วยหน่อยเถอะ
เชิญครับผม
จะเป็นลมแล้วเนี่ย
ขอทางคนแก่ด้วยนะ ขอทางด้วยนะฮะ
<laughs>
อีกหนึ่งร้านฮอทดอกครับที่ผมบอกว่าอยู่แค่ปากซอยสุขุมวิท 53 แค่นี้เอง
ค่ะ
ร้านนี้ชื่อว่า Superb Dog ครับ เขาบอกว่าเป็นร้านที่มาจากนิวยอร์กแท้ๆเลย
โอ้โห เจ๋งไปเลยตะกี้ Danish อันนี้นิวยอร์ก
เป็น New Yorker กันหน่อย
ถ้าอยากจะรู้ว่าฮอทดอกแบบสูตรแท้แล้วก็รสชาติดั้งเดิมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าไป
เชิญด้านในฮะ โอเค ตอนนี้เราได้ฮอทดอกมาแล้วนะครับผมเป็นแบบอเมริกันแท้ๆเลย
ใช่แล้ว
ของพี่ติวก่อนแล้วกัน
อืม
ของพี่ติวชื่อเมนูว่าอะไร
ของพี่ชิคาโก้ค่ะ
ครับผม
มันก็จะมีอะไรแปลกๆตรงขนมปังเห็นปะ
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ข้างในก็จะมีพวก
แตงกวาดอง
แตงกวาดอง มีอะไรคือเหมือนทั่วไป
พริก ครับผม
นะคะ แต่ว่าทีนี้มันจะแปลกตรงที่ขนมปังเท่านั้นเอง
อ๋อ
ของน็อตนะคะคืออะไรคะ
ของผมเนี่ยเรียกว่า Yankee
อืม
Dog นะครับผม สิ่งที่มีพิเศษมากกว่าอันอื่นเลยก็คือจะมีชีส
อืม
ที่โรยข้างหน้าแบบ
เยอะมากเนาะ
โอ้โห ใช้คำว่าชุ่มอ่ะ
เห็นเลยมั้ยเออคือเราไม่แทบไม่เห็นว่าข้างในนี่มีฮอทดอกแล้วอะ
ชุ่มอ่ะ
<laughs> คือแบบ
ถูกต้องก็คือมิดไปเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
เออ
เราเริ่มลองชิมกันดีกว่านะฮะว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไง
โอเค
ข้างในครับมี chili sauce อยู่ ก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นเนื้อ
มันเยิ้มเลยน็อตนี่หั่นงี้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
ส่วนไอ้เม็ดดำๆของพี่เนี่ยเรียกว่า poppy seed
อะไรคะ อืม
ถ้าสมมติว่าใครมาเนี่ยชอบทานแบบหวานๆแล้วก็ออกแบบเปรี้ยวๆดองๆหน่อยทานอันนี้
ชิคาโก้
แต่ถ้าสมมติว่าชอบแบบชีสแบบหนักๆมีเนื้อแบบ
ใช่
chili sauce นะครับผมเลือกอันนี้เค็มๆอร่อยมาก
มาอันนี้แล้วจริงๆเขายังมีอีกหลายเมนูนะตะกี้เราก็เลือกกันไม่ถูก ดูดิเนี่ยมันเยอะมากค่ะ แล้วก็ชื่อแต่ละเมนูเนี่ยมันจะเป็นแบบ ดูแบบอเมริกันจริงๆ
เอาอย่างนี้เป็นไงชอบร้านไหนวันนี้
วันนี้นะพูดไม่ถูกเหมือนกันนะ ตอนแรกเราเข้าใจว่ากินฮอทดอกมันก็คงจะเหมือนเหมือนกันหมดใช่ป่ะ
ใช่ไหม
เพราะมันดูแบบเหมือนง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
แต่ว่าวันนี้เท่าที่ได้ไปชิมมา 2 ร้าน คือแต่ละร้านก็ต่างสไตล์กันออกไป ที่รู้สึกว่าร้านแรกที่ไปชิมเราจะได้รสชาติของซอสที่ชัดเจนมากเพราะพี่เขาก็จะเน้นเพราะมันจะเป็นสูตรของแบบเดนมาร์กโดยเฉพาะ
ใช่ ส่วนร้านนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบเน้นในเรื่องของพวกซอสที่เป็นแบบเครื่องแกงหน่อย เป็น chili sauce นะครับผมแล้วก็ตัวของไส้กรอกเองเนี่ยก็จะมีรสชาติของมันอยู่แล้ว
ใช่
ซึ่งถามว่าแตกต่างกันไหมลองทานดูครับทั้งสองร้านแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงจริง ก็แล้วแต่ชอบแล้วกัน
ใช่ จะว่าไปนอกจากฮอทดอก2ร้านนี้นะคะ ยังมีอีกหลายร้านมากมาย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เชื่อว่ามันจะกลายเป็นเทรนด์
ใช่
มาตีคู่กับแฮมเบอร์เกอร์เลย
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Whappening. Whappening.
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Music Madden.
น็อตสังเกตไหมคะว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมี music festival เกิดขึ้นมากมายทั่วโลกแล้วก็ดีๆ เจ๋งๆ ทั้งนั้นเลยนะ
เห็นด้วยอย่างมากเลยครับผม เพราะว่างานเทศกาลดนตรีที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นแนวเดียวนะ แต่ละที่แต่ละครั้งเนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไป มีหลากหลายแนวดนตรีด้วยครับ
ใช่แล้วแล้วกว่าเราจะได้ดู music festival ที่เจ๋งๆ นะ ถ้าเราจะรอให้ต่างชาติเขายก production มาเมืองไทยมันก็ยากใช่ไหม
ใช่
บางคนก็ต้องเก็บตังค์เพื่อที่จะบินไปดู
ครับ
บางคนไม่มีโอกาสแบบนั้นนะ อย่างพี่ก็ดูเนี่ยตาม YouTube อินเทอร์เน็ตอะไรอย่างงี้
บางทีผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน แต่เมื่อไม่นานมานี้เกิดขึ้นที่เมืองไทยด้วย
หรอ
เกิดเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งเทศกาลนั่นก็คือ MAYA MUSIC FESTIVAL ครับ
ใช่แล้วต้องบอกเลยนะคะว่างานนี้เป็นฝีมือของคนไทยล้วนๆ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงงานศิลป์ต่างๆนะคะโหเชื่อได้เลยว่าจะกลายเป็น music festival ระดับ World Class ได้ไม่ยาก
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ช่วง Music Madden ครับ เราจะพาไปดูสำหรับเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่อลังการฝีมือคนไทยระดับ World Class
นอกจาก DJ Line Up ที่แบบว่าระดับ World Class เนี่ยเป็นคอนเซปต์ที่เราผสมผสานระหว่างเพลงอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยกับศิลปะไทยเนี่ยเข้าด้วยกันนะฮะ ผมบอกเลยว่านี่เป็น production เวทีที่ใหญ่และวิจิตรที่สุดเวทีหนึ่งเท่าที่ประเทศไทยเคยทำมาเลยนะครับ ลองไปดูได้ครับ ก็เต็มที่เลยฮะปลดปล่อยจินตนาการของคุณนะฮะไปกับ production สุดยิ่งใหญ่ของเรานะครับและ DJ World Class เพียบเลยในคืนนี้นะครับก็ขอร่วมสนุกกันให้เต็มที่นะฮะมันกันให้เต็มที่ครับและอย่าลืมจำภาพนี้ไว้เจอกันด้วยมายา2ครับ
เป็นแนวเพลงที่รวมคนทุกเชื้อชาติโดยไม่แบ่งแบบชนชั้นเลยครับ แบบทำให้เรามาเต้นด้วยกันได้ทุกคนรู้สึกดีมากครับ รู้สึกว่าวงการกำลังโตมากแล้วแบบเริ่มมีดีเจที่แบบจริงจังเข้ามาแล้วจริงๆอะครับ
มารอดูDVBBS ค่ะ เพราะว่าแบบแนวเพลงเขา ค่อนข้างมีเอกลักษณ์แล้วก็เป็นเพลงที่ฟังได้เรื่อยๆ อย่างแบบสึนามิอย่างนี้ก็ค่อนข้างดัง รู้สึกเป็นโอกาสดีค่ะว่าคนไทยได้ฟังเพลงอะไรอย่างนี้มากขึ้นแบบดีเจระดับโลกมาเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ดี
สนุกมามันดีอะค่ะ เป็นแนวที่แบบชอบส่วนตัวแล้วด้วยค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้ง ต้องมาทุกครั้ง แล้วก็ EDM เป็นส่วนหนึ่งที่แบบทำให้เรามาได้รวมตัวกันตลอดเวลา คาดหวัง line up DJ ส่วนใหญ่จะแบบขอให้ดีเจที่แบบรู้จักดัง ๆ มา
จริงๆมันเป็นเพลงแนวที่มันก็ปลดปล่อยนะ มันก็ดูมันเป็นอิสระทางความคิดดีอะเราว่ามันก็เป็นแบบเป็นเพลงที่ทุกคนมันฟังได้ แล้วก็มันมีสไตล์ในตัวมันเองอะครับ
อยากมาดูเพราะว่าจะดูเวทีพญานาคดู production ของที่นี่อะค่ะ ว่ามันจะแบบหรูเลิศอลังการแค่ไหน
จริง ๆ มันสมควรจะมีตั้งนานแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าเรามีโอกาสได้แค่ไปดูในคลิป YouTube ต่างประเทศ เราอยากเห็นจริงๆว่าคนไทยจัดได้แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างเงี้ยครับ
นอกจาก production จะอลังการงานสร้างแล้วนะคะ line up ดีเจนี่ถือว่าสุดยอดระดับโลกเลยทีเดียว
ศิลปินแต่ละคนเนี่ยมากันแบบแน่น ๆ เล่นกันเต็ม ๆ ทั้งนั้นครับหนึ่งศิลปินที่ผมชื่นชอบก็คือ Steve Angello นั่นเอง คนนี้เนี่ยนอกจากที่จะมาเล่นที่เมืองไทยครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้ว เขายังมาพลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการ EDM อีกด้วย เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาไปมาทุกเทศกาลดนตรีที่เจ๋งๆ บนโลกแล้ว ครั้งนี้มาที่เมืองไทย รับรองว่ามันสุด
ต้องเตรียมตัวเลยนะ นอกจากอะไรนะตะกี้ชื่อ
Steve Angello
ใช่แล้วยังมีอีกหนึ่งคนนะคะ นั่นก็คือมาคัชชูสคนนี้นี่โหแค่พูดชื่อก็จะรู้ฝีมือเขาเวลา
ครับ
สุดยอดไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูฝีมือของดีเจระดับโลกกันเลย
เนี่ยพี่ผมว่าฝีของผมก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
ไม่ใช่
Miami, how you guys feeling? Are we still having a good time?
ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าใครพลาดงานนี้เนี่ยโอ้โห เสียดาย
เสียดายจริง ๆ แต่ก็ไม่เป็นไรก็เก็บตังค์หน่อยละกัน เพราะว่าหลังจากนี้ครับน็อตได้ทราบข่าวมาว่า MAYA MUSIC FESTIVAL เนี่ยเขาจะขนพญานาคตัวยักษ์นี้ ไปอวดให้กับสายตาชาวโลกได้ดูกันแล้ว ก็จะไปกันแค่จีน ออสเตรเลีย อเมริกาแค่นั้นเอง
ประกาศให้โลกรู้ไปเลยว่า Music Festival ของเมืองไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ถูกต้องครับผมจริง ๆ ต้องบอกงี้ว่าศิลปินของไทยเนี่ยไปโชว์งานต่างชาติก็มีเยอะแล้ว ศิลปินต่างชาติมาโชว์ที่บ้านเราก็มีเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะเดือนนี้เนี่ยผมจำได้แม่นเลยนี่คือวงร็อกที่ถือว่าเป็นขวัญใจตั้งแต่พวกเราตอนเด็กๆ Incubus นั่นเอง
ใช่ Incubus Live in Bangkok ใช่ไหม
ใช่เขามาเล่นที่ไทย
ไม่ได้ดูพลาดไม่ว่าง
ไม่ได้ดูเหมือนกันไม่อยู่
ไม่ว่างเสียดายไม่เป็นไรยังมีอีกวงหนึ่งนะตะกี้
ครับ
Incubus มาแล้วใช่ไหมนี่ก็มาแล้วเหมือนกันตอนนี้สาวๆนี่กลับไปรักษาคอกันอยู่
ใช่ อะไร
เพราะว่า <laughs> กรี๊ดแตกกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับวงนี้นั่นก็คือ One Direction เอาเป็นสาวเนี่ย
ล้อเล่นเว้ย
วงนี้เนี่ยนะก็ถือว่ามา World Tour นะที่เมืองไทยเป็นครั้งแรกนะ
ครับผม
อ้อพลาดอีกเหมือนกัน
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
นี่ก็ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู <laughs> อดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้พลาดไปแล้ว2วง
ครับ
แต่ที่จ่อคิวกำลังมาเล่นที่เมืองไทยอีกพรึบ
มี
พรึบเลย
เริ่มจากเร็วๆนี้วันที่ 23 มีนาคม สาย Slow Life เตรียมไปฟังเพลงชิลๆกับ Jason Mraz and Rennie Jane ได้เลย
แล้วข้ามไปที่ 6 พฤษภาคม แฟนบอยแบนด์ยุคบุกเบิกต้องห้ามพลาดกับ Backstreet Boy in a World Like This Tour ได้ข่าวว่างานนี้มาครบจัดเต็มทุกเพลงฮิตแน่นอน
แล้วสัปดาห์ถัดมา 14 พฤษภาคม พบกับสาวสีลูกกวาด ที่เพิ่งขึ้นโชว์สุดอลังการในงานซุปเปอร์โบว์ไปหมาดๆ Katy Perry The Prismatic World Tour
เรียกว่าแต่ละคอนเสิร์ตระดับ big project ทั้งนั้นเลย ปีนี้นะคะต้องบอกเลยว่ามีแต่คอนเสิร์ตใหญ่ๆ น่าดูเต็มไปหมด พี่นี่อยากจะตามไปดูให้ครบเลยนะ
แสดงว่าคนไทยเนี่ยเปิดรับคอนเสิร์ตต่างชาติมากขึ้น เอาอย่างนี้ง่ายๆ พี่ติวรวมไปถึงติ่งคอนเสิร์ตทั้งหลาย ปีนี้เตรียมตัวกระเป๋าตังค์แฟบได้เลย
แป๊บอยู่แล้ว
แฟบลงอีก
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Whappening. Whappening.
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยซ่า มื้อนี้เป๊ปซี่เลย
Social Geek.
เดี๋ยวนี้ของเก่าของวินเทจครับพี่
ค่ะ
กลับมาฮิตอีกครั้งอย่างเช่นกล้องเป็นต้น
อืม
เริ่มต้นที่กล้องแบบโพลารอยด์แบบนี้
นี่จะบอกว่าจริงๆแล้วมันมีมาตั้งนานแล้วนะกล้องโพลารอยด์แต่พี่อ่ะเพิ่งมาซื้อไม่นานนี้
ถูกต้อง เหรอ
เขากลับมาเหมือนว่าทำดีไซน์ให้ดูวินเทจอ่ะ
ครับผม
แล้วมันน่ารักมากก็เลยซื้อ
เนอะคือเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกว่าของแบบนี้เนี่ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วจากแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะคิดว่าเฮ้ยมันต้องซื้อของใหม่ๆให้ทันสมัยแต่มันกลาย่เป็นว่าเฮ้ยของเก่านี่แหละมันมีความคลาสสิกมันมีเสน่ห์ของมันอยู่
เออ ใช่ อืมใช เริ่มมาแล้วเห็นไหม
มาแล้ว
เนี่ยแหละคือเสน่ห์ของมัน
นั่นคือเรื่องราวของกล้องโพลารอยด์
ค่ะ
จากตรงนี้เนี่ยมีกล้องฟิล์มเต็มไปหมดเลย แล้วพี่คิดว่าเสน่ห์ของกล้องฟิล์มนอกจากที่จะถ่ายมาแล้วเสียบ้างไม่เสียบ้างเนี่ยเสน่ห์มันอยู่ไหน
พี่ว่าเป็นเรื่องของสี แล้วก็ความเป็น grain ต่างๆในรูป
ใช่ใช่
มันจะไม่คมชัดแบบดิจิตอลแบบเป๊ะอ่ะมันจะมีความ grain คือความแตกๆใช่แล้วเรื่องแสงอะไรเงี้ยมันมีมิติอะไรบางอย่างที่บอกไม่ถูกถ้าคนชอบแล้วจะชอบเลย
แตกๆเล็กๆ จริง แต่สิ่งที่เราเล่ามาทั้งหมดก็คือตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าทั้งกล้องฟิล์มและกล้องโพลารอยด์กลับมาฮิตอีกครั้งแล้ว
มีแล้ว
ก็จริงๆก็เริ่มถ่ายจริงจังมาตั้งแต่ประมาณ 15-16 แล้วนะครับ แล้วก็ 17 เนี่ยก็เริ่มเหมือนรับงานเป็นอาชีพมากขึ้นครับ ไปเที่ยวกับที่บ้านหรือว่ากับเพื่อนๆ ก็จะหยิบกล้องมาถ่ายเพื่อนหรือว่าคนที่บ้านตลอดเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็รู้สึกว่าเสน่ห์ของมันคือเวลาเราได้ถ่ายภาพคนแล้วเรารู้สึกว่าเราได้ถ่ายทอดเขาออกมาในมุมของเราแล้วได้เห็นภาพสวยๆ แล้วเมื่อเขาได้เห็นภาพสวยๆที่เราถ่ายแล้วเขาชอบเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เราชอบตรงจุดนั้นด้วยครับ แต่จริงๆโชคดีว่า คุณปู่แต่ก่อนเนี่ยก่อนจะเสียไปท่านมีร้านขายกล้องโบราณครับก็เลยจะทำให้มีกล้องฟิล์มโบราณเนี่ยตกทอดมาถึงเราเนี่ยหลายรุ่นเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีโอกาสได้เอามาลองใช้บ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ตัวเองก็ฝึกฝนวิชาการถ่ายภาพฟิล์มไปด้วยในตอนนี้ครับพอเริ่มโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็มีโอกาสได้มาสัมผัสกับพวกกล้องฟิล์มขาวดำพวกกล้องไลกานะครับแล้วก็จะ ลองถ่ายขาวดำเวลาที่เรามีเวลาว่างหรือว่าไปต่างจังหวัดก็จะถ่ายแล้วก็เอามาหัดล้างฝึกล้างเข้าห้องดำอัดเองด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่สนุกไปอีกแบบครับมันก็จะมีเสน่ห์ของมันว่า มันเป็นอะไรที่เราไม่เห็นภาพทันทีครับเหมือนเราจะต้องลุ้นเวลาที่เราเอารูปไปอัดอะไรเงี้ยว่ารูปจะออกมาเป็นยังไงทุกวันนี้แบบกล้องฟิล์มหรือว่ามือถือมันก็คล้ายๆกับกล้องดิจิตอลนะครับมันทุกคนสามารถถ่ายรูปได้หมดเพราะฉะนั้นคนที่เขารักในการถ่ายรูปหรือว่ารักกล้องเนี่ยเขาก็น่าจะหันมาสนใจการถ่ายกล้องฟิล์มเพื่อมันเป็นเหมือนอีกศาสตร์หนึ่งที่เราต้องเรียนรู้หรือว่า อย่างที่บอกมันมีเสน่ห์ของมันเองที่กล้องดิจิตอลไม่สามารถให้กับเราได้ครับก็จริงๆกล้องมันเป็นอะไรที่มันต้องลองลงมือทำนะครับมันอาจจะอ่านจากตำราได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการฝึกฝนแล้วก็ การลงมือทำนะครับยิ่งโดยเฉพาะกล้องฟิล์มเราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆว่าแบบการ control นะครับไม่ว่าจะเป็น shutter speed รูรับแสงอะไรของเราว่า มันออกมาแล้วมันให้ภาพแบบไหนต้องไปล้างฟิล์มออกมาดูแล้วก็ <coughs> หมั่นขยันถ่ายบ่อยๆครับ
<laughs> อันนี้เก่ามากเลยพี่
เอออันเนี้ยสวย
ใช่ไหม
ใช่แต่งบ้านแล้วยิ่งสวยเลย
คือตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ฮิตแค่แบบในเมืองไทยอย่างเดียวเท่านั้น ทั่วโลกทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยเขาฮิตการกลับมาของกล้องวินเทจทั้งหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกล้องฟิล์มหรือว่ากล้องโพลารอยด์สังเกตได้จากแบรนด์ดังๆ ทุกวันนี้เนี่ยทำกล้องเป็นแบบรุ่นวินเทจแต่ข้างในเนี่ยคือใหม่เลย
ใช่ของใหม่เปลี่ยนแค่ body
ใช่
ข้างในนี่ล้ำเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ปะล่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าของเก่าๆแบบเนี้ยนะ มันก็แบบคลาสสิกอะเนาะทั้งรูปทั้งดีไซน์ข้างนอกนี่คือมันมีคุณค่ากับเรามากๆอย่างที่ของรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้มันให้เราไม่ได้
ครับ จริง
ขอสักรูปแล้วกันน็อตหันมาหน่อย เฮ้ย
ไหน
ออกมาแล้วค่ะรูปน็อตลดความอ้วนหน่อยไหมอะ
เฮ้ยคือต้องบอกงี้ครับคุณผู้ชมครับพี่ติวเนี่ยถ่ายผมใกล้มาก ส่วนพี่เดี๋ยววันเกิดผมพาไปทำจมูกแล้วกัน
ลายมาก เผลอกันไปใหญ่แล้วดูสิอ่ะตะกี้เราก็พูดถึงเรื่องกล้องใช่ไหม
ครับ
ที่กลับไปฮิตอะไรเก่าๆ นอกจากพวกกล้องแล้วนะน็อตยังมีอีกหนึ่ง item หนึ่งที่เขาฮิตกลับมาใช้อะไรที่ตกรุ่น
อะไร
มันคือโทรศัพท์มือถือ
เฮ้ย
ตกรุ่นน่ะ เอามาใช้อ่ะ นี่ดูอย่างรีฮันน่าอย่างนี้นะ สุดยอดแห่งนักร้องเลยอ่ะ ที่เปรี้ยวแล้วก็นำแฟชั่นที่สุดอ่ะ
ใช้โทรศัพท์แบบ
ปิ๊งอ่ะ
flip phone อ่ะ
ใช่แล้วอย่างอีกคนนึงนะแอนนาวินทัวร์คิดดู
เป็นบกว
ไม่ใช่เขาเป็นเจ้าของทั้งวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถทัวร์
เฮ้ย
เขาระดับเนี้ยเป็นเจ้าของอ่ะ
ติว ดิษยามา
แอนนาวินทัวร์ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ถูกแล้วที่ว่าถูกแล้ว
นะ
เป็นแบบว่าถึงผู้ทรงอิทธิพลในแฟชั่นโลกเลยนะ
เฮ้ยทำไมเขาถึงมาใช้พี่ลองคิด
พี่คิดว่านะเขาเป็นคนดังมากใช่ไหมก็กลัวจะมีแบบว่าภาพหลุดอะไรเงี้ยอาจจะแบบกลับไปถ่ายเซ็กซี่กับสามีที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวหลุดได้ก็ไม่ดี
ผมว่าอันนี้มันคือปลายเหตุ
เออเหรอ
ต้นเหตุเลิกถ่ายไหมล่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องถ่ายไหม
ไม่ได้ดิเขาก็ยังอยาก
หรือว่าในความเป็นจริงเขาอาจจะเบื่อกับการที่แบบหันไปไหนมาไหน ก็จะเจอแต่คนก้มหน้าการเล่นสมาร์ทโฟนตลอดเวลา
จริงอยากแบบฮิปสเตอร์
Hipster yeah
ฮิปสเตอร์
Hipster
อะจะว่ายังไงก็ตามไม่แน่กระแสมันมาขนาดนี้แล้วอะเนาะผู้นำแฟชั่นเนี่ยมาทั้งสองด้านเลยไม่แน่หลาย ๆ คนก็อาจจะนำเอาพวก flip phone โทรศัพท์พับเนี่ยกลับมาใช้อีกแป๊บเดียวคงเห็น
ผมอะไม่อยากจะคุยเลยเด็กๆเนี่ยโรงเรียนจะอยู่ใกล้กับโรงเรียนสาวๆเยอะ มีอยู่ในกระเป๋า
แล้วยังไง
เวลาเดินมาเนี่ยบางทีถ้าสมมติว่าเราจะหยิบขึ้นมาแล้วแกะอย่างเงี้ยมันเสียเวลา
ไม่เท่
ผมง้างร้องแต่ในกระเป๋าเลย แล้วพอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก็ ฮัลโหลเอ๊ะพูดเสียงดังอีกโอ้โห เดี๋ยวอะ
โอ้ยเสี่ยวมาก ฉันเป็นผู้หญิงโรงเรียนข้างๆฉันเกลียดแกแน่นอน เอาวันนี้นะคะก็ครบถ้วนทุกเรื่องเทรนด์กันไปแล้ว ส่วนสัปดาห์หน้าเราสองคนจะพาไปอัปเดตเทรนด์อะไรนั้น อย่าลืมติดตามในรายการ Whappening นะคะ
ทุก 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงวันเสาร์ทางช่องวันอย่าลืมดูนะจ๊ะ
ใช่แล้ว แล้วก็สามารถติดต่อเราสองคนได้ 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ที่ follow @whappeningtv และ Facebook Fanpage Pepsi ไทย เพราะเรา
รู้กันตั้งแต่เกิด
Whappening.